เมื่อเช้านี้เข้าสวน ได้ขนุนสุกมาหนึ่งลูกค่ะ งานแกะขนุนก็ต้องมาอีกแล้วเนี่ย สุกเอาไว้ก็ไม่ได้ค่ะ ต้องแกะ นี่ก็จะหกโมงเย็นแล้ว ต้องมานั่งแกะขนุน โอ้ย ไม่แกะก็กลัวจะงอมเกินไปค่ะ ก็ต้องแกะเอาเนื้อไว้ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน คนกินก็ชอบกินกันจังเลยค่ะ บ้านคุณน้องชาย บ้านคุณหลานชาย ชอบกินขนุนกันทุกคน และขนุนพันธุ์นี้เขาหวานหอมชวนกิน ทุกคนก็แบบว่าโอ้ยกินแล้วติดใจชอบ เมื่อวานนี้เพื่อนๆมา ให้เพื่อนกินแกะไว้กล่องหนึ่งให้เพื่อนกินเพื่อนก็ติดใจชอบว่ามันอร่อยกินแล้วเพลินดี <laughs> มันเป็นขนุนที่เนื้อกรอบไม่แฉะ แกะแช่ไว้ประมาณ สามสี่ วันก็ยังอยู่ได้ ไม่มี ไม่มีปัญหาเรื่องแฉะค่ะ ขนุนบางพันธุ์แช่วันเดียวก็แฉะ แล้วก็จะเป็นแบบว่าช้ำๆ เหมือนจะเสียเนาะ แต่อันนี้ไม่เป็นเลยค่ะ เนื้อแห้งดีมากเลย เสียดายไม่รู้ว่าเขาชื่อพันธุ์อะไรตอนที่ซื้อกิ่ง เขาก็บอกว่าเป็นขนุนพันธุ์เบา ซึ่งออกลูกง่าย ปลูกแค่สองปีก็ออก ก็จริงตามที่เขาว่านะคะ สองปีก็ออกลูกแล้ว แล้วก็ออกลูกมาก็เป็นพันธุ์เนื้อดีมากเลยอะ คือเป็นพันธุ์ที่เป็นขนุนที่เนื้อกรอบแห้งกรอบ แล้วก็หวานหอม กลิ่นจะหอมมากเลยค่ะ หอมแบบ เอ่อ ใครได้ ใครได้กินแล้วเป็นต้องอยากกิน <laughs> กินแล้วก็ติดใจ <laughs> นะ ปลูก เอ่อ ปลูกผลไม้แล้วได้ผลดีอย่างนี้เราก็แบบว่าเออชื่นใจ เหมือนกับว่ามันไม่เสียหายไม่เสียของเนาะ ถ้าปลูกแล้วไม่ได้ดีเราก็รู้สึกว่าเสียเวลา เพราะว่าไม้ผลกว่าจะได้กินมันหลายปีใช่ไหมคะ ถ้าปลูกมาแล้วไม่ได้ดีเราก็จะเสียเวลาต้องแบบหาพันธุ์ใหม่ปลูกใหม่ แต่อันนี้ดีมากเลยอะ ต้องขอบคุณ เอ่อ คนขายกิ่งพันธุ์ที่เขาแนะนำ ทีแรกว่าจะไปซื้อกิ่งพันธุ์อะไรที่มีชื่อนะ สุริยาอะไรของเขานั่นน่ะ แต่ว่าคนขายบอกว่ามันเป็น เอ่อ ขนุนพันธุ์หนัก นานกว่าจะออกลูก เอาแบบนี้ดีกว่า เอากิ่งนี้ดีกว่าเนี่ย ชื่ออะไรฟ้าอะไรสักอย่างหนึ่งอะ จำชื่อไม่ได้แล้ว สี่ห้าปีผ่านไปจำชื่อไม่ได้ <laughs> เขาบอกว่าพันธุ์นี้ดี พันธุ์ปลูกแล้วออกลูกง่าย แล้วก็ออกลูกเร็วนะคะ ก็จริงตามที่เขาแนะนำด้วย ซื้อมาปลูกได้แค่ปีที่สองก็เริ่มออกลูกแล้ว ต้นนิดเดียวออกลูก ปีแรกเขาออกลูกให้กินลูกนึงนะ เราก็เอาไว้แบบว่าลองดูซิว่าเป็นยังไง ปรากฏว่าดีมาก ปีที่ ปีที่สามก็ได้หลายลูก ปีนี้ปีที่สี่ ได้เป็นสิบเลยค่ะ ตัดทิ้งไปบ้างเพราะว่าออกเยอะไปเราเอาไว้มากก็ไม่ได้ คือขั้วเดียวออกตั้งสามลูกสี่ลูกเราต้องตัดเอาไว้แค่สองลูก อย่างมากแค่สองลูกเนาะ ก็เอาไว้น้อยๆจะได้ลูกเขาจะได้โตสมบูรณ์ ถ้าเอาไว้เยอะเขาก็จะไม่สมบูรณ์ เหมือนกับเขาแย่งอาหารกัน นี่แหละค่ะ ที่มาของการปลูกขนุน <laughs> ปลูกแล้ว อ่า เป็นอะไรที่ดีมาก แบบว่าได้ดังใจเนาะ เขาเรียกว่าได้ดังใจ ถ้าปลูกแล้วไม่ดี ของที่ซื้อมาปลูกแล้วไม่ดี มันก็เสียเวลา อันนี้ได้ดังใจมากเลย เนื้อหนา แล้วก็แห้งนะ แช่ตู้เย็นใส่กล่องเข้าตู้เย็นไว้ สี่วันห้าวันก็ยังเหมือนเดิม ยังหวานหอมเหมือนเดิม เอาไปให้เพื่อนกินเพื่อนก็ติดใจนะ อ่า ร้านที่ตัดเสื้อผ้ากันประจำวันนั้นเอาไปให้เขากล่องหนึ่ง เขาก็ติดใจเขาบอกอุ้ยขนุนของพี่อร่อยจังเลย เขาไม่เคยกินขนุนอะไรที่ไหนอร่อยขนาดนี้ จริงๆเขาไม่ชอบขนุนเพราะว่ากลิ่นมันไม่ดี กลิ่นมันแรงแล้วเหม็นเวียนหัว แต่อันนี้กลิ่นหอม หอมยั่วยวน ใครได้กินแล้วติดใจ <laughs> เป็นเสน่ห์ของเจ้าของสวน <laughs> นะ ลูกหนึ่งนี่ได้จะเต็มกะละมังแล้วค่ะ ยังเหลืออีกเยอะ เดี๋ยวแกะให้หมดแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้ เผื่อหลานชายมา หลานชายก็ชอบกิน นั้นแม่เขาบอกว่าให้ไปแกะลูกหนึ่งให้เขาไปหมดเลยลูกหนึ่ง เขาบอกโอ้ยเขากินแล้วก็ติดใจ บอกอร่อยนะ น้องชายมากินก็ชอบใจ <laughs> ช่างตัดเสื้อกินก็ชอบใจ เมื่อวานนี้เพื่อนมาบ้านนะ มากินให้เขากิน ยกไปให้เขากิน เขาก็ชอบใจอีก <laughs> สรุปแล้วว่าเราไม่ผิดหวังที่ซื้อขนุนพันธุ์นี้มาปลูกเนาะ แต่เสียดายไม่รู้เขาชื่อพันธุ์อะไรอะ แต่เพาะเมล็ดไว้แล้วนะคะ ใครที่อยากได้เมล็ด ได้พันธุ์ไปปลูกก็เอาไปปลูกไม่รู้จะเหมือนต้นเดิมหรือเปล่าเนาะ เพาะด้วยเมล็ด เอาเมล็ดใส่ถุงดำใส่ดินปลูกเพาะไว้แล้ว และที่ของปีที่แล้วที่เรากินแล้วเราก็เอาเมล็ดเพาะแล้วเอาไปปลูกไว้ที่สวนนั้นต้นหนึ่งงามแล้วค่ะ งามแล้ว ได้ประมาณสูงเป็นเมตรแล้ว เดี๋ยวลองดูเนาะว่าเขาจะออกลูกมาเหมือนต้นแม่ไหม เขาโบราณเขาบอกว่าปลูกด้วยเมล็ดบางทีมันกลายพันธุ์ แต่ว่าอันนี้เราก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวลองดูค่ะ เนาะ เอาขนุนมาโชว์ให้ดู เจ้าของสวนขนุนค่ะ มีอยู่ต้นเดียวละค่ะ <laughs> โชว์ โชว์หลายรอบแล้ว มันเป็นของที่ถูกใจแล้วก็เลยอยากโชว์ มันเป็นอะไรที่แบบว่าปลื้มมากเลยขนุนต้นนี้ <laughs> กินแล้วก็อร่อยแจกแล้วก็ภูมิใจ เพราะว่ามีแต่คนชมค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม